อ้าว <coughs> บอกง่ายๆว่าบุญนี่เนาะ มนุษย์โลกของเฮานี่สมควรสมควร เพราะว่าทุกชีวิตมาสู่โลกมนุษย์นี่บ่ได้มาอยู่อีหลีใด เฮาทุกคนทุกคนเป็นนักท่องเที่ยว จื่อไว้เด้อล่ะเด้อ เฮาทุกคนเป็นนักท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้เฮามาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ เมื่อมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์แล้วเขาก็ออกวีซ่าให้เฮาทุกคน ทุกคน พระเจ้าจะบอกวีซ่าล่ะ เออ เขาออกวีซ่าให้ทุกคน เมื่อผู้ใดวีซ่าเบิดอายุก็กลับ ท่อนหนึ่งเด้ โลกมนุษย์เฮาแหม น่าศึกษาพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ นี่ฮอดประโยคแปดพุ่นเรียนนี่ เนาะ จังสินะ <coughs> เพราะฉะนั้นเมื่อโลกมนุษย์ เป็นสถานที่เป็นภพเป็นภูมิที่ทุกคนมาท่องเที่ยวมาหยัง ใครเว้าสรุปให้ฟังสั้นๆสั้นน้อยๆมาท่องเที่ยวเพื่อแสวงหาค้ากำไรชีวิตคือบุญต่อ เท่าหันหนึ่งได้โลกมนุษย์เท่า บ่ได้มาเพื่ออยู่อีหลีได้ มาเพื่อเสาะแสวงหาหาค่ากำไรชีวิตคือบุญ เพราะฉะนั้นบุญนั้นควรสร้างอยู่บ่อยๆควรสร้างอยู่เรื่อยๆควรสร้างอยู่เป็นนิจ ชีวิตของบุคคลผู้มีบุญนั้นดีดี ชีวิตของบุคคลผู้มีบุญ บ่ต้องว่า พบหน้าเด้ นี่ถามแน่นล่ะ เคยหน้าบูดบ่ นั่น คันเว้าแล้วแม่นโลด บูดให้ผู้ใดล่ะ <laughs> จังสินะ นี่ชีวิตของคนเฮานะหลวงตาขอฝากเด้อ ฝากธรรมะเป็นข้อคิดบางอย่างเพิ่นสาธยายธรรม เป็นภาษาต่างประเทศคือภาษามคธ เฮาก็เลยฟังไปภาวนาไปน้ำได้ยินเนาะได้ยินหนอไปน้ำ แต่เฮาหักบ่จากภาษาเพิ่น เพราะฉะนั้น มาหาเพิ่นก็เลยว่าเว้าธรรมะจักน้อยเนี่ยว่า เนาะ จังซี่นะ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจจักหน่อย ว่าโลกมนุษย์ของเฮานี่ แต่ละคนมาอาศัยบุญเนะจึงได้มาเกิดได้มาท่องเที่ยว คันผู้ใด บ่มีบุญนั่น บ่มีโอกาสมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ แต่ว่าโลกมนุษย์ของเฮานี่หั่น เว้าไปฟังสั้นๆ มันเป็นภพภูมิที่ทุกคนมาสร้างกรรม ทุกคนมาสร้างกรรม อันนี้เรียกว่ากรรมดี ที่ญาติโยมทั้งหลายพากันเฮ็ดนี่อันนี้เป็นบุญ ญาติโยมบ่สงสัยว่าบุญมีประโยชน์อีหยังเพิ่นสิว่า เว้าให้ฟังสั้นๆคันบุญเกิดน้ำใจผู้ใดก็สร้างเหลียวเบิ่งหน้าก็ฮู้จัก เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นบ่ คันบาปเกิดเป็นจังได หน้าบูด เข้าใจตัวบอกให้ฟังสั้นๆมันบ่มีประโยชน์บาปนั่น เพราะฉะนั้นอย่าขอฝากไว้เด้อเฮาอยู่ในโลกนี่ เฮามาท่องเที่ยวซื่อๆมาสอดแสวงหาค่ากำไรชีวิตคือบุญ เพราะฉะนั้นหลวงตาฝากไว้อย่าหน้าบูดได้ยินบ่ล่ะ สาวเด้อวันนี้เด้อ คันเฮาหน้าบูดบ่มีผู้ยิ้มนำเฮาได้แม่นบ่ จังซี่นะ เพราะฉะนั้นคอยเว้าคอยจาอยู่นำกันฮักกันแพงกัน เว้านัวหัวม่วนนำกันจังซี่ล่ะ ผู้อื่นเฮ็ดดีเว้าดีเฮาก็สาธุนำ เฮาก็เว้าดีทำดีต่อไป ส่วนบางครั้งบางคราวผู้อื่นอาจสิเว้าบ่ม่วนอาจสิทำบ่มุบ่คักใจเฮา เฮาก็ใช้หลักเมตตาธรรมอย่าไปสูนอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปเครียดให้คน ฝากทุกคนทุกคนไว้เด้อ อย่าสั่งคน อย่าสูนให้คนอย่าปล่อยคนอย่าด่าคน อันนี้ฝากอีหลีได้ เพราะอย่างจังบ่อยากให้ หน้าบูดหน้าเบื้องหน้าแข็งหน้างอสูนให้คนเครียดให้คนสร้างคน เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์แสดงธรรมไว้นะ ให้อยู่นำกันโดยเมตตา จังที่นะ นอกจากนั้นก็บ่ให้ตัวกันบ่ให้ปล่อยกันบ่ให้ด่ากัน บ่ให้ดูถูกเหยียดหยามประณามคน เด้อล่ะเด้อ ฝากนะเด้อล่ะเด้อ นี่คือเฮามาจุดเทียนนี่มันสิแสงสว่างล่ะอันนี้หมายถึงปัญญาล่ะ แล้วก็หยด เทียนลงใส่น้ำน้ำมนต์เป็นสิริมงคลจังสินะ เพิ่นบ่ให้ดูดูเหยียดหยามประณามคนเพราะว่าหยัง เพราะว่ามนุษย์นี่ล่ะ มนุษย์แปลว่า ผู้มีใจสูงเลย มนะแปลว่าใจอุตสาหแปลว่าสูง เมื่อต่อกันเข้าอ่านว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง เพราะฉะนั้นเขาอาจที่บดีบางโอกาสบางคำมาเข้าให้โอกาสแก่กันและกัน เว้านัวหัวมวนอยู่น้ำกันแบบเย็นๆพ่อแม่ลูกผัวเมีย ครอบครัวพี่น้องอยู่น้ำกัน คันอยู่น้ำกันจังสี่หลดหลวงตาหลุยอิ่มใจน้ำ เพราะฉะนั้นจึงขอฝากไว้เด้อมงคลนี่แหละเอ้ย เข้าใจตัวละ บัดนี้อย่าไปเครียดให้คนเด้อ อย่าไปด่าคนล่ะ เมตตาเด้อล่ะเด้อ ให้ใส่หลักเมตตาธรรมเฮาสิบ่เป็นทุกข์นำคนล่ะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ฝากไปเท่านี้แล้วล่ะเด้อ ว่าเข้าใจตัว บ่ให้เครียดให้คน ให้ใส่หลักเมตตา สักวันหนึ่งเขาอาจดีได้ บ่เมื่อใดเมื่อหนึ่งคนเฮาโบราณเพิ่นสอนน่ะ เขาสิดีได้มื้อต่อไปเขาอาจสิบ่ดีมื้อนี้มื้อต่อไปเขาอาจจะดีได้ เพราะว่ามนุษย์แปลว่าผู้ใจสูงคือเว้าไปฟังเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอฝากสามีเลยเด้อ ขอความสุขความสงบความร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองในธรรม ความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรม และขอให้ทุกคนทุกคนจงโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดใดปรารถนาใดที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วโดยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นนั้นจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จ และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลปณิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
เอออย่าลืม